ไทยเรามาจากไหนกัน ไทยเรามาจากไหนกัน คือเผ่าพันธุ์เราอยู่ตรงนี้ มีเรื่องราวเล่าบอกไว้ ไทยนั้นมาจากอยู่นาน หรือว่าอยู่มานานตรงนี้
มีอาณาจักรโบราณนานมา ตั้งขึ้นมาก่อนหน้าสุโขทัยใช้ชื่อว่าอาณาจักรพันพันสันนิษฐานว่าคือสุราษฎร์ธานีมีอาณาจักรมากมายที่เรียงรายอยู่ภาคใต้ของไทย อาณา
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ข่าวภูมิภาคประจำวันอังคารที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ พบกับผมเช่นเคยหนุ่มหน้ามนคนเสราะกราวเมธีชิมจิ๋วครับ คุณผู้ชมครับ เปิดรายการมาวันนี้ผมจะเริ่มต้นกันที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ เพราะล่าสุดนะครับชาวบ้านเขาพบภาชนะดินเผาโบราณอายุกว่า สามพัน ถึง ห้าพัน ปีนะครับ ซึ่งการพบสิ่งเหล่านี้ที่กระบี่ไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่นะครับ เพราะที่นั่นเขามีการพบซากดึกดำบรรพ์เป็นล้านปี และพบร่องรอยของการอยู่อาศัยของมนุษย์โบราณที่มีมาช้านานนับหมื่นปี แต่ว่าสิ่งที่พบใหม่ก็จะเป็นประโยชน์เพิ่มเติมในด้านของการศึกษาประวัติศาสตร์และโบราณคดีต่อไปครับ พื้นที่ที่พบภาชนะดินเผาโบราณก็อยู่ในพื้นที่หมู่ที่สามตำบลอ่าวลึกเหนืออำเภออ่าวลึกนะครับ เจ้าหน้าที่ต้องเดินขึ้นเขาและปีนขึ้นไปบนเพิงผาสูงประมาณ สิบ เมตรก็จะพบถ้ำน้ำจานนะครับ ซึ่งภายในถ้ำนี้เองที่ชาวบ้านได้เข้ามาพบภาชนะดินเผาโบราณจำนวนมากคาดว่าอยู่ในยุคก่อนประวัติศาสตร์อายุระหว่าง สามพัน ถึง ห้าพัน ปี ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าพบภาชนะดินเผาที่บริเวณนี้ตั้งแต่เมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะครับ ระหว่างที่เข้ามาขุดขี้ค้างคาวในถ้ำเอาไปทำปุ๋ย ขุดลงไปที่บริเวณแนวเพิงผาได้ประมาณ หนึ่ง ฟุต ก็จะเจออยู่ในสภาพสมบูรณ์เช่น หม้อทรงกลม ขวานหินและหม้อลายทาบช้างนะครับจึงได้แบ่งนำกลับไปเก็บไว้ที่บ้านเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ เชื่อว่าหากมีการขุดสำรวจจะพบภาชนะอีกจำนวนมาก ขณะที่คุณบุญพาดรักนุ้ยนะครับนายอำเภออ่าวลึกซึ่งเดินทางเข้าตรวจสอบในพื้นที่ ก็คาดว่าภายในถ้ำแห่งนี้นะครับจะเป็นแหล่งอาศัยอยู่ของมนุษย์โบราณยุคก่อนประวัติศาสตร์ โดยจะมีการประสานไปยังสำนักศิลปากรที่ สิบห้า ภูเก็ต ให้เข้ามาสำรวจเพื่อขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งโบราณสถานป้องกันไม่ให้มีการทำลายและให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ต่อไปครับ ในเมื่อเราขุดพบแล้วก็ร่วมกันอนุรักษ์เอาไว้นะครับ รุ่นลูกรุ่นหลานของเราจะได้เข้ามาศึกษาต่อไป ไปที่จังหวัดลพบุรีกันบ้างนะครับชมเรื่องราวดีๆของช้างป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกาจังหวัดลพบุรีหลังจากที่ก่อนหน้านี้เมื่อ สิบสอง ปีที่ผ่านมานะครับมีการนำช้างบ้านปล่อยเข้าป่ากว่า ยี่สิบ เชือกทำให้ตอนนี้มีช้างเพิ่มเป็น สามสิบสาม ตัวแล้วครับ ช้างป่าแม่ลูกคู่นี้นะครับเป็นช้างป่าที่อาศัยอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกาอำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะครับซึ่งมีพื้นที่ติดต่อกับจังหวัดเพชรบูรณ์และชัยภูมิรวมกว่า เก้าหมื่น ไร่โดยลูกช้างตัวนี้เป็นหนึ่งในลูกช้างที่เกิดจากการผสมพันธุ์กันเองตามธรรมชาติของช้างบ้านที่เจ้าหน้าที่ได้ทำการปล่อยคืนสู่ป่าซับลังกา นายวสันต์กล่อมจินดาหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกาอำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะครับเปิดเผยว่าหลังจากที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีพระดำรัสจัดตั้งโครงการนำช้างป่าคืนสู่ป่าและ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกาซึ่งถือเป็นป่าผืนสุดท้ายของจังหวัดลพบุรีนะครับเป็นพื้นที่หนึ่งที่ได้เข้าร่วมโครงการคืนช้างป่าสู่ป่าในครั้งนี้โดยในช่วงเริ่มโครงการครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นำช้างสี่เชือกมาปล่อยและมีการนำมาปล่อยต่อเนื่องตลอดระยะเวลากว่า สิบสอง ปีจนปัจจุบันนะครับปล่อยไปแล้วรวม ยี่สิบหก เชือกครับ
ที่ต้อนรับช้างกลับสู่บ้านของเขานะครับในในปีแรกเนี่ยก็ประมาณสี่ตัว หลังจากนั้นมีการนำช้างคือ
มากันยกทีมนะครับวันนี้นะครับ โอ้โหตัวเล็กตัวน้อยมากันหมด โอ้โหมาเยี่ยมเยียนเรา
ได้ action ได้ action เอานะ งามงาม
ไอตัวเล็กอยู่ไหนตัวเล็กโอ้โหไอตัวเล็กหลบอยู่ใต้เขาเลย
action แล้ว
แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมากทีเดียวนะครับ ในช้าง ยี่สิบหก ตัวเนี่ย ได้จับคู่เลือกกันเองแล้วก็ผสมพันธุ์กันจนออกลูกมาได้ณปัจจุบันนี้แล้วเจ็ดตัวนะครับป่าของเราจึงต้อนรับช้างนี้แล้วณปัจจุบันสามสิบสามตัว แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ จังหวัดลพบุรีของเราจะมีช้างป่าเกิดขึ้นแล้วเจ็ดตัวณปัจจุบัน นั่นก็คือเป็นช้างที่เกิดขึ้นในป่าของเรานี่เองนะครับ
ก็คือเป็นลูกของซับลังกาโดยตรง
ครับนั่นคือเป็นลูกของทัพลังกาเป็นลูกของลพบุรีเป็นลูกของละโวบ้านเราครับ
ก็ถือเป็นการอนุรักษ์ช้างไทยให้อยู่คู่กับสังคมไทยต่อไปนะครับ คุณผู้ชมครับส่วนที่จังหวัดชัยภูมิแม้ว่าพี่น้องเกษตรกรจะหันมาปลูกมะเขือเทศในช่วงหน้าแล้งนะครับเพราะเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยแต่ก็ยังได้รับผลกระทบจากภัยแล้งแถมยังถูกซ้ำเติมจากปัญหาเพลี้ยระบาดอีกจนผลผลิตเสียหายทั้งหมดครับ สภาพมะเขือเทศของเกษตรกรที่ตำบลโคกสะอาดอำเภอหนองบัวระเวนอกจากใบจะเริ่มแห้งเหี่ยวเพราะขาดน้ำอย่างหนักแล้วนะครับตามลูกมะเขือก็ยังมีรอยดำเนื่องจากถูกเพลี้ยลงทำให้ผลผลิตเสียหายทั้งไร่นะครับคุณลุงล้านโคตรศรีเมืองชาวบ้านโพทองหมู่เก้าตำบลโคกสะอาดเจ้าของไร่บอกว่าไร่มะเขือเทศถือเป็นความหวังในการสร้างรายได้ช่วงหน้าแล้งนะครับโดยคุณลุงปลูกมะเขือเทศในพื้นที่กว่าสองไร่เศษลงทุนไปประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทติดตั้งทางเดินท่อสูบน้ำเข้าสวนอีกหลายหมื่นนะครับก็หวังจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตที่จะเก็บได้ในช่วงเดือนพฤศจิกาช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับซึ่งแต่ละปีที่เคยทำมาก็จะมีรายได้จากการทำสวนมะเขือเทศประมาณ สองแสน บาทแต่ว่าปีนี้ต้องมาเจอปัญหาเพลี้ยระบาดอย่างหนักนะครับทำให้ผลผลิตที่กำลังออกทั้งหมดเสียหายไปอย่างรวดเร็วตอนนี้ก็เร่งรื้ออุปกรณ์ท่อน้ำในสวนออกให้หมดนะครับเพื่อทำการไถมะเขือเทศในไร่ทิ้งให้เร็วที่สุดเพื่อป้องกันไม่ให้เพลี้ยระบาดขยายวงกว้างไปสร้างความเดือดร้อนให้กับพืชไร่พืชสวนของคนอื่นอีกนะครับทำให้สิ่งที่ลงทุนลงแรงไปก็ไม่ได้อะไรกลับมาคืนเลยครับ ก็ ขอแสดงความเสียใจกับคุณลุงด้วยนะครับอย่างไรก็ตามควรที่จะเข้าไปปรึกษาทางเกษตรอำเภอหรือเกษตรจังหวัดให้เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหานะครับ คุณผู้ชมครับช่วงหน้าฝนแล้วก็มีคำเตือนจากปศุสัตว์จังหวัดอุทัยธานีให้เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ ระวังโรคระบาดในช่วงนี้นะครับทั้งสัตว์เล็กและสัตว์ใหญ่เนื่องจากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงแนะนำให้พาสัตว์ต่างๆไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคครับ ช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรอาจจะต้องสังเกตกลีบเท้าของสัตว์ต่างๆหน่อยนะครับอย่างเช่นโคกระบือหรือสัตว์ปีกพวกไก่บ้านที่เลี้ยงไว้เพราะกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศประเทศไทยเข้าสู่ช่วงฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับจำเป็นจะต้องระมัดระวังเรื่องโรคระบาดช่วงฤดูฝนอย่างโรคปากเท้าเปื่อยและโรคคอบวม นายวีรสิทธิ์พุทธไพโรจน์ปศุสัตว์จังหวัดอุทัยธานีกล่าวว่าช่วงนี้มีฝนตกลงมาในหลายพื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานีนะครับสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงทำให้ความชื้นในอากาศมีปริมาณเพิ่มขึ้นระบบทางเดินหายใจของสัตว์ทุกชนิดมีปัญหานะครับอาจเป็นหวัดหรือปอดบวมได้โดยเฉพาะแพะและแกะและจะมีอาการปอดบวมและอาจจะตายได้มีวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดก็คืออย่าให้สัตว์ตากฝนคอกที่ไม่แข็งแรงควรปรับปรุงแก้ไขทำให้สามารถกันฝนได้และคอกสัตว์ที่มีช่องลมพัดผ่านควรมีกระสอบอาหารหรือวัสดุมากั้นลมไว้นะครับทำให้ลมไม่โกรกก็จะช่วยได้โดยเฉพาะคอกสัตว์ใหญ่เช่นโคกระบือควรปรับปรุงซ่อมแซมหลังคาให้ดีอย่าให้ตากฝนเด็ดขาดส่วนสัตว์ปีกพวกไก่บ้านไก่พื้นเมืองควรฝึกให้เข้าเล้าเพื่อไม่ให้เปียกฝนนะครับนอกจากนี้ก็ควรนำสัตว์ไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคนิวคาสเซิลก็ได้นะครับไปฉีดที่ปศุสัตว์ทุกอำเภอมีบริการให้ฉีดฟรีครับ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ายังมีอีกหลากหลายเรื่องราวให้ติดตามในข่าวภูมิภาคครับ
ข่าวสัญจรเช้าและเที่ยงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ติดตามความก้าวหน้าโครงการเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ เชื่อมโยงไทยลาวเมียนมา การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และของดีจังหวัดเชียงราย
มีอีกหลาย ๆ ที่ที่คุณไม่เคยไป ทุกทิศทั่วไทยมีอะไรดีๆ จันทบุรีเมืองที่ต้องห้ามพลาด
กรมประชาสัมพันธ์เปิดสั่งจองพระอินทร์เป่าสัง สัญลักษณ์ของกรมประชาสัมพันธ์สำหรับบูชา ผู้สนใจสามารถสั่งจองได้ที่ สำนักงานเลขานุการกรมกรมประชาสัมพันธ์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สองหกหนึ่งแปด สองสามสองสาม ต่อ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ถึง หนึ่ง หนึ่งแปดศูนย์สาม หนึ่งแปดศูนย์หก ถึง เจ็ด หนึ่งแปดสองสอง ถึง สาม สำนักประชาสัมพันธ์เขต หนึ่ง ถึง แปด หรือสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดทุกจังหวัด โดยโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทย สาขากระทรวงการคลัง บัญชีออมทรัพย์ ชื่อบัญชี ของที่ระลึกที่มีตราสัญลักษณ์กรมประชาสัมพันธ์ เลขที่บัญชี ศูนย์ หก แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ กำหนดรับจองตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
กลับเข้าสู่ข่าวภูมิภาคนะครับจะอยู่กับผมหนุ่มหน้ามนคนสระกราวเมธีฉิมจิ๋วครับ เสียงชาวบ้านวันนี้นะครับน้ำประปาของพ่อแม่พี่น้องชาวอุทัยธานีที่ได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนแล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีชาวบ้านร้องเรียนว่าน้ำประปามีสีขุ่นเป็นตะกอนไม่สามารถบริโภคได้ครับ ภาพเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับที่ชาวจังหวัดอุทัยธานีบันทึกไว้โดยสีของน้ำประปามีลักษณะเป็นสีเทาขุ่นเป็นตะกอนไม่สามารถใช้อุปโภคได้นะครับและได้มีการนำภาพดังกล่าวลงในโซเชียลมีเดีย
ที่ยี่สิบสองตอนเย็นประมาณหกโมงเย็นนะคะ
เอ่อเนื่องจาก
เนื่องจาก
อืม
ประปาตอนแรกน้ำมันไม่ไหล ทีนี้ก็ไปเปิดหัวจ่าย
อืม
โดยที่น้ำถังบนเนี่ยมันแห้ง เลยก็มีขี้โคลนติดไปเล็กน้อยประมาณครึ่งชั่วโมง
นายสมชายเลิศพงษ์ภากรผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีนะครับได้ลงพื้นที่ตรวจสอบแหล่งผลิตน้ำประปาหมู่บ้านหมู่สี่ตำบลท่าสุงอำเภอเมืองหลังจากมีที่มีการร้องเรียนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับโดยทราบต้นตอของปัญหาว่าเจ้าหน้าที่ที่ดูแลระบบน้ำประปาได้ทำการล้างถังที่มีตะกอนตกค้างเพราะจะมีการจัดงานวัดนะครับแต่เจ้าหน้าที่เกิดความเข้าใจผิดนะครับจึงปล่อยน้ำเสียเข้าในระบบพร้อมได้ประสานเจ้าหน้าที่การประปาส่วนภูมิภาคเข้ามาแนะนำขั้นตอนและวิธีการล้างถังอย่างถูกวิธีโดยให้ต่อท่อแยกก่อนถึงวาล์วที่จะปล่อยน้ำเข้าสู่ระบบประปาของชุมชนนะครับ
จากนี้ไปก็ทางจังหวัดก็จะให้ทางการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดอุทัยธานี นะครับส่งเจ้าหน้าที่มาให้คำแนะนำท่านผู้ใหญ่บ้าน ดูเรื่องการบริหารจัดการน้ำนะครับแล้วก็ทำระบบ การล้างล้างน้ำอะไรเนี่ยให้ให้ ล้างไอเนี่ยให้มันมีเป็นระบบมากขึ้นนะฮะแล้วก็สะดวกมากขึ้นไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่สะดวกครับนั่นก็เลยเป็นเรื่องที่จังหวัดก็ได้ประสานงานมีท่านนายอำเภอมาติดตามด้วยนะครับเราก็ถือว่า ครั้งนี้เรียบร้อยดีครับไม่ไม่มีปัญหาแล้ว
ก็ได้รับการแก้ไขปัญหาแล้วนะครับเนื่องจากเกิดการเข้าใจผิดของผู้ดูแลรักษาระบบนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับสำหรับงานของดีเมืองจันทร์วันผลไม้สีสันตะวันออกก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นอย่างดีเลยนะครับโดยเฉพาะจุดชิมผลไม้ฟรีจัดขึ้นวันละสองรอบมีนักท่องเที่ยวมารอต่อแถวตั้งแต่ยังไม่เปิดให้ชิมฟรีทีเดียวครับ คนไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติต่อแถวชิมทุเรียนและผลไม้อื่นๆเช่นเงาะลำไยสละที่จุดบริเวณจัดกิจกรรมทานฟรีนะครับภายในงานของดีเมืองจันทร์วันผลไม้สีสันตะวันออกงานนี้นะครับชมกันเพลินเลยทีเดียวแบบไม่อั้นใครกินได้มากน้อยเท่าไหร่ก็กินกันได้แบบไม่มีหวงครับแต่ก็มีกติกาอยู่สักนิดหนึ่งป้องกันความวุ่นวายเพราะเขาจะจัดให้ชิมฟรีที่ลานขนถ่ายสินค้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีวันละสองรอบนะครับรอบแรกก็คือเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง สิบสี่นาฬิกาส่วนรอบที่สองก็ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับเสิร์ฟแบบไม่อั้นตลอดสามชั่วโมงเต็มในแต่ละรอบ จะเสิร์ฟควบคู่กับผลไม้แปรรูปเช่นทุเรียนเชื่อมครับ
โดยเฉพาะทุเรียนเชื่อมตัวเองไม่เคยชิมเลยค่ะเพิ่งจากครั้งนี้ อร่อยค่ะ มันจะหวานนุ่มแล้วก็ หนึบๆอ่ะเนาะอร่อยอร่อย
นายเฉลิมพลศักดิ์คำประธานจัดงานของดีเมืองจันทร์วันผลไม้สีสันตะวันออกกล่าวว่ากิจกรรมทานฟรีผลไม้ได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีเลยนะครับซึ่งทางผู้จัดงานก็พร้อมนำผลไม้คุณภาพทั้งสดและแปรรูปมาให้บริการเต็มที่ทุกวันเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการและคัดสรรแต่ผลไม้ที่มีคุณภาพรสชาติดีนะครับแนะนำให้นักท่องเที่ยวชิมทุเรียนแปรรูปหลากหลายเมนูรสชาติดีที่นักท่องเที่ยวต่างจังหวัดหลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้ครับ
ให้ได้เห็นว่าทุเรียนเนี่ยไม่ได้ ปอกเป็นลูกแล้วมาทานกันเลยนะฮะยังมีทอดยังมีเชื่อมโดยเฉพาะทุเรียนเชื่อมนี่นะคนชอบมากนะฮะ แทบจะไม่มีไม่บอกนี่ไม่รู้เลยว่าเป็นทุเรียนเชื่อมนะฮะอร่อยเหนียวนะครับอ่ากลิ่นทุเรียนนี่จะหายไปหมดดีสำหรับคนที่แบบไม่ชอบกินแต่ชอบทานอะไรนะฮะส่วนทอดนะฮะเราก็ทอดให้เห็นเห็นนะครับทำใหม่ๆ
เอาพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจชิมผลไม้ฟรีก็ไปได้ที่จันทบุรีนะครับยังมีประเด็นอื่นที่น่าสนใจติดตามได้ใน สิบเอ็ด เด็ดทั่วไทยครับ
ฤดูกาลผลไม้ของจังหวัดระยองเริ่มขึ้นแล้ว กับงานเทศกาลผลไม้และของดีจังหวัดระยอง โดยงานจะมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ ที่ตลาดกลางผลไม้เพื่อการเกษตร องค์การบริหารส่วนตำบลตะพง มีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย เช่น เปิดสวนชวนชิม การประกวดซุ้มผลไม้ การประกวดผลไม้ และการแสดงของศิลปินชื่อดัง ส่วนที่จังหวัดนครปฐม เปิดงานโอท็อปก้าวไกลสู่อาเซียน ไทยช่วยไทย คนไทยยิ้มได้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่บริเวณองค์พระปฐมเจดีย์ งานจะมีไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ เพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าโอท็อปของจังหวัดนครปฐม ตลอดจนสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ มี หนึ่งร้อยสี่สิบ ร้านค้าเข้าร่วมงานด้วย จังหวัดอุบลราชธานีจัดงานรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และประชาชนทุกสาขาอาชีพเข้าร่วม ประมาณ สามแสน ราย ร่วมสนับสนุนพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ พร้อมจัดกิจกรรมการมอบใบประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรติ ให้แก่บุคคลตัวอย่างที่สามารถเลิกบุหรี่ได้อย่างถาวร จำนวน ยี่สิบสาม คน ชุมชนและหน่วยงานต้นแบบในการช่วยเหลือให้เลิกบุหรี่จำนวน ห้า ชุมชน และสื่อมวลชนต้นแบบจำนวน สิบเจ็ด แห่ง นายธนาคมจงจิระผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีร่วมกิจกรรมโครงการพบผู้ว่าหน้าเสาธงของศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดลพบุรีพร้อมกล่าวคำปฏิญาณตนเป็นประสบกนิกรที่ดีไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดร่วมกับคณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านคลองตำบลมหาโพธิ์จังหวัดลพบุรี สรรพสามิตพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดจัดโครงการสรรพสามิตสานสัมพันธ์คืนความสุขให้สังคมชุมชนและสิ่งแวดล้อมณโรงเรียนบ้านหนองจิกโคกสูงจัดทำพื้นที่แห่งการเรียนรู้สร้างเครือข่ายต้นแบบสรรพสามิตอาสาจากบุคลากรสรรพสามิตพร้อมเปิดศูนย์การเรียนรู้เป็นช่องทางในการสื่อสารระหว่างสรรพสามิตกับสังคม
คุณผู้ชมครับบ่อเกลือโบราณคือจารีตที่สืบต่อกันมากว่าพันปีนะครับเป็นสิ่งที่ภูมิใจของชาวอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านแต่ปัจจุบันนะครับการรูปแบบการต้มเกลือกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปสร้างความวิตกให้กับชุมชนเกรงว่าวิถีการต้มเกลือแบบโบราณจะสูญหายไปนะครับติดตามได้ในหนึ่งในภูธรครับ
ในสมัยโบราณ บ่อเกลือคือที่มาของคำว่าเมืองบ่อ หรืออำเภอบ่อเกลือในปัจจุบัน ในประเทศไทยมีแหล่งเกลือมากมายทั้งเกลือทะเลหรือเกลือสมุทรเกลือสินเธาว์ แต่ที่ดูจะพิเศษหน่อยคือเกลือสินเธาว์ภูเขาที่บ่อเกลืออยู่บนดอยสูงจากระดับน้ำทะเลและมีวิธีผลิตที่แตกต่างจากที่อื่นคือการต้มด้วยฟืนแม้ใช้พลังงานจากฟืนสิ้นเปลืองเมื่อเทียบกับราคาซื้อขายผู้ผลิตมีกำไรน้อยมากถ้าเทียบกับเวลาและความคุ้มทุนในการขายเม็ดเกลือต่อกิโลกรัม แต่จะสังเกตว่าเกลือไม่ได้ขายตัวเองเพื่อสร้างมูลค่าแต่เกลือนำมาซึ่งรายได้ต่อสิ่งรอบข้างมีวัยรุ่นหนุ่มสาวลูกหลานชาวอำเภอบ่อเกลือ กลับมาเปิดร้านกาแฟ ร้านอาหารร้านขายของที่ระลึก คนในชุมชนทำรีสอร์ทบ้านพักเพิ่มขึ้นทุกปีเพื่อรองรับการท่องเที่ยว ที่ดินมีราคาเพิ่มขึ้นแต่เม็ดเกลือยังราคาเท่าเดิม แต่ได้สร้างมูลค่าให้กับสิ่งรอบๆอย่างน่าพอใจ คนต้มเกลือหันมาทำของที่ระลึกขายไข่ต้มเกลือสมุนไพรเครื่องจักสานแม้แต่อาหารปลาล้วนเป็นรายได้นำมาสู่ชุมชนมากน้อยตามกำลัง แต่ในวันนี้ได้มีโครงการทดแทนพลังงานเพื่อชุมชนการสร้างและการถ่ายทอดเทคโนโลยีเตาต้มเกลือชีวภาพมวล สำหรับชุมชนผู้ผลิตเกลือสินเธาว์ภูเขาชุมชนบ้านบ่อหลวงตำบลบ่อเกลือใต้อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน กับเทคโนโลยีใหม่เตาประหยัดพลังงานใช้ซังข้าวโพดแกลบถ่านหรือฟืนใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการต้มเกลือข้อดีคือควันน้อยประหยัดเชื้อเพลิงแต่สิ่งที่ตามมาที่หลายๆคนวิตกคือถ้าต้องใช้ฟืนในการต้มเกลือจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมคือป่าไม้ แม้ห้ามตัดฟืนจากป่าสงวนแต่ชาวบ้านใช้ฟืนจากป่าที่ปลูกต้นไม้ทดแทนคือต้นกระถินยูคาลิปตัสใช้เวลาประมาณสามปีพร้อมตัดและเป็นเชื้อเพลิงทดแทน ซึ่งไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขไม้หวงห้าม แต่หากชาวอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านใช้เตาทดแทนประหยัดพลังงานโดยใช้ซังข้าวโพดเป็นเชื้อเพลิงหลักในการต้มเกลืออำเภอบ่อเกลือไม่มีซังข้าวโพดเพียงพอในการป้อนเตาชีวภาพมวลสมัยใหม่ความวิตกของชาวบ้านเกรงว่าหากมีคนทำไร่ข้าวโพดบุกรุกป่าที่อุดมสมบูรณ์เพื่อนำเอาซังข้าวโพดมาเป็นเชื้อเพลิงในการต้มเกลือแล้ว โครงการรักป่าน่านเมืองน่านน่าอยู่คู่ป่าต้นน้ำจะได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แม้การนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาทดแทนเพื่อเป็นการประหยัดพลังงานแต่เอกลักษณ์ความเป็นบ่อเกลือโบราณวิถีชีวิตการต้มเกลือสินเธาว์ภูเขาที่อยู่คู่มานานกับชาวบ่อเกลือก็ควรจะอนุรักษ์ไม่ให้สูญหายไป สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดน่านรายงาน
สำหรับผู้ชมที่มีข้อเสนอแนะหรือมีคำแนะนำติชมรายการนะครับสามารถติดต่อเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม ไปที่เพจห้องข่าวภูมิภาค NBT ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับและวันนี้เราจะลากันด้วยนาวาเอกนพดลธีตะธีตะวัฒนสกุลนะครับผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินค่ายจุฬาภรณ์ได้ทำการโดดร่มดิ่งพระสุธามาเป็นประธานในพิธี เดินเท้าเข้าสู่ชุมชนมีหน่วยงานจากภาครัฐและเอกชนผู้นำศาสนาผู้นำชุมชนและชาวบ้านกว่าห้าร้อยคนเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อต่อยอดโครงการสันติภาพของกองทัพครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมหนุ่มหน้ามนคนสระกราวเมธีฉิมจิ๋วพร้อมด้วยทีมงานข่าวภูมิภาคทุกท่านต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามรับชมรายการแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ